ได้แต่มวนเนี้ยดื่มสุราของเมาควรบ่มีเวร อยากพอสินเอาให้ไผก็ได้อยากพอนี้ขอให้บอกมาที่พอได้รู้ทราบเรื่องหวยสินแก้ว ว่าดังจาง ปรึกษากันวุ่นวุ่นไผกระตื้นอยากเห็นตัวสินมีเขาคือง่วงหรือมีงาคือสร้างพวกผมซ้ำกับตนขันลงสร้าง บ่มีทางสิบอกท่านได้ยินแต่ลูกสาวนายกุมภการนางได้เว้าเรื่อยเรื่อยบ่ทางอันนั้นยึดสิน พวกผมเป็นมนุษย์หูกินสิรู้แต่เพียงนั้น ขอถามเถิดนายครับบอกเรื่องเล่าให้เขา แจ้ง อันฟักเพียงทงก่อนท่านพ่อใจสิแจกใจให้แก่หญิงทั้งหลายมีลูกสาวในสร้างหมอนังจาเบา อยู่เสมอ พวกผมเป็นคนโง่สิรักษาวิธีใดจังสิได้ว่าคุณค่าโอ้รู้ตูนพวกผู้ข้าผู้คนขอว่าน้อมเหนียว อยากรู้จักอย่างเดียวคำว่าสินโตนั้นแม่นมัน นอน ลำ หรือว่าหนาวว่าเดียว โอ้ ย โอ้ยน้อง โอ้ยพวกผู้ข้าก็บ่ฮู้แล้วขอถามแหน่คันโตศีลแม่นมันกินอาหารดังพวกเฮาคันหรือไม่ศีลเป็นลูกของไผญาติวงวานท่านเสือเครือก่อมีจักโกดคุณประโยชน์มีบ่ทานให้จ๋าตานเบิ่งดูปล่อยพวกกับผมฟังแหน่ผู้ข้าพวกกับผมบ่ฮู้จักศีลห้าข้อนั้นมันมีจังใดแหน่
โอ้ยังฮู้จักศีลห้าข้อคือว่าว่านั่นเถาะ
จังซาน
ศีลห้าข้อนั้นก็คือว่าข้อหนึ่งนั่นเพิ่นว่าปานาข้อที่สองนั่นเพิ่นว่าอทินนาข้อที่สามกาเม ข้อที่สี่นั่นมุสาข้อที่ห้านั่นสุราเพิ่นว่ามาให้จำไว้สันดอกอันแนวหมู่นี้หมู่เจ้านั่นบ่ได้อีหลีนั่นแม่นบ่รักษาก็บ่เคยรักษา
ก็บ่เคยแล้วผู้ขาเอ้ยข้อที่หนึ่งว่าป่าหน้าป่าหน้าเพิ่นบ่ให้ขาป่าหยังเนาะผู้ขายังบ่เข้าใจได้เดียวนี่เว้าให้ผู้ขาฟังดู
เอาคำว่าป่าหน้าหรือป่าหน้านี่หมายถึงเอาสัตว์ที่มีลมหายใจเข้าออกคือมีลมปราณสันดอกเพิ่นบ่ให้ขา
เอ้าเพิ่นบ่ให้ฆ่าปลาหน้าวตี
แม่น
เอ้าพวกหมู่ผมก็บ่ฆ่าแล้วปลาหน้าก็ไปฆ่าปลาสาปลาห้วยปลาหนองพู้นแล้วพระเจ้าค่ะ
มันบ่แม่นจังซั่นอันนั้นก็ปลาคือกันหมายเอาสัตว์ที่มีชีวิตคำว่าปานะหรือหมายคำว่าลมสัตว์ที่มีลมหายใจเข้าออกมีลมปราณสันดอกหมู่เจ้าเข้าใจบ่
โอ้คือว่าว่าป่านาป่าห้วยป่าหนองป่าคลองป่าเบิงขันสันพระเจ้าค่ะ
อ้าวสิเพิ่นว่าจังซั่นอยู่หมดมื้อก็สิได้ฉันเขาจักเที่ยติหมู่เจ้าอย่าสะไปเข้าใจผิดปานนั้นให้ตีความหมายกว้างๆไปนำแน่สันดอก
อ้าวข้อข้อนี้ก็เข้าใจอยู่ดอกอันข้อที่สองว่าจังไดก็พระเจ้าค่ะ
ข้อที่สองอทินนาเพิ่นบ่ไปลักของทานสันดอก
โอ้เพิ่นบ่ให้ลักของทานลักของเขาได้ยุติเห็นอยู่มอระบายเอาโลดแม่นบ่
บ่แม่นลักของเขาของทานกันเดียวกันนั่นล่ะคำว่าอทินนาบ่ให้ลักเอาของเพิ่นแม้แต่เข็มดวงเดียวเพิ่นก็บ่ให้ลักเอาคันอยากได้ก็ขอเอาสันดอก
โอ้ยก็จักละเนาะมื้อวานนี้แม่ใหญ่สีรถไปนาเห็นบักฮุ่งอยู่ข้างหนทางนั่นแล้วก็ปิดเอารถแล้วบ่มีเจ้าของจังซี่ก็ว่าลักซะบ่
ว่าลักคือเก่าคันเจ้าของเพิ่นบ่อยู่สิเอาด้วยวิธีใดก็ลักคือเก่า
อ้าวกันข้อนี้ก็เข้าใจละข้อที่สามนี่แม่นหยังล่ะท่าน
ข้อที่สามน่ะแม่นกาเมบ่ให้เล่นชู้หรือเมียผู้อื่นสันดอก
โอ้บ่ให้เล่นชู้เมียเขาเออข้อนี้ก็เข้าใจละข้อที่สี่ว่าจังไดล่ะ
ข้อที่สี่นั่นคือมุสาบ่ให้ตั๋วบ่ให้ลางสันดอกบ่ให้ตั๋วคนอื่น
บ่ให้ตั๋วจังไดพระเจ้าค่ะตั้งแต่พระเวทก็ยังตั๋วนางมัทรีนั่นเด้
เอาตั๋วนางมัทรีนั่นแม่นกลสโลบายสันดอกกุศโลบายเพิ่นว่าตั๋วเพื่อว่าบ่ให้นางมัทรีนั่นบ่ให้เสียใจแล้วแล่นนำผลทานก็เลยสิบ่ได้คันนำไปเห็นสองกัณหาชลีแล้วก็สิเอาขึ้นมาผลศีลผลทานก็สิบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้เพิ่นบ่ว่าแม่นตั๋วเพิ่นว่ากุศโลบายคือหาอุบายให้พระนางมัทรีอ่าบ่ทันได้แล่นเอานำมาสองกัณหาชลีสันดอกคันนางมัทรีนำมาแล้วได้ผลศีลผลทานของพญาพงเพศเวสสันดรก็สิบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันดอกก็สิบ่ได้เป็นอาพระศาสดาอีกสันแล้วล่ะอันนี้ก็สิเข้าใจอยู่ตัว
โอ้จังสั้นบอกเรียกว่าตั๋วดีตั๋วค้ำตั๋วคูณนะ
นั่นละเพิ่นว่าตั๋วค้ำตั๋วคูณตั๋วดีเพิ่นว่ากุศโลบายบ่แม่นตั๋ว
โอ้จังสั้นเออเข้าใจอยู่บัดห่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตั๋วไม่ออกมาวัดมาว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมบ่ซั่นน่ะ
เอาคันตั๋วเป็นก็บ่เป็นหยังคันตั๋วบ่เป็นมันก็เป็นบาปเป็นกรรมคันตั๋วให้ไปจำศีลบำเพ็ญทานอาเจริญเมตตาภาวนาจังซี่ก็บ่เป็นหยังเราบอกให้ไปเอาบุญฟังธรรมแหมแม่นอีหลี
โอ้เออข้อนี้ก็เข้าใจอยู่ดอกข้อที่สี่ข้อที่ห้าว่าจังไดก่อ
ข้อสุหาที่หานคือข้อสุราเพิ่นว่าบ่ให้ดื่มของเมาว่าซั่นดอกอันนี้เข้าใจบ่ล่ะ
แล้วดื่มแล้วของเมาก็บ่ได้กินแล้วกินตั้งแต่น้ำใต้ตอนสะดอกพระเจ้าค่ะ
น้ำหยังก็ตามขึ้นชื่อว่าของเมาคันซื้อขึ้นชื่อว่าของเมาแล้วเพิ่นบ่ให้ดื่มทั้งนั้นซั่นล่ะ
บ่ให้ดื่มอีหยังเลยบ่เดียวนี้
บ่ให้ดื่มบ่ให้กินเลยคันกินเป็นของมึนเมาแล้วแม่นเบิดซุอย่าง
สิบ่ตายซะบ่หั่น
เอาว่าพ่อสิตายย้อนดอกคันพวกโตรักษาบ่ได้เงินค้ำก็บ่ได้แล้วทองคำที่เฮาบรรทุกมานี่ก็สิบ่ได้แจกจ่ายพวกโตคันโตอยากได้ก็ต้องรักษาเอาซะก่อน
เออรักษาอยู่ดอกบัดนี้เอามาซะทองคำบัดนี้
ห่วยบ่ได้ต้องไปรักษาซะก่อนสิมาฟังแล้วจังซี่แล้วบ่ทันได้รักษาสิมาเอาบ่ได้
โอ้แล้วว่าสิบ่ให้วันทอ
บ่
ว่ามันรู้จักศีลห้าข้อเราสิโกยให้โกยให้โลดโอ้ยก็เลยสิอดตัวขันห้าเนี่ย
บ่ได้ บัดนี้เฮาอยากถามพวกโตเบิ่งแหน่โตรู้จักว่าผู้ใดนั่นรักษาศีลห้าภาวนานั่นคือว่าบ่เด้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ลองจ่าเว้านั่นเบิ่งดู
โอ้พระองค์อยากรู้จักว่าผู้ใดรักษาศีลมั่นว่าติ
จังซั่น
โอ้ยพวกผู้ข้าก็เห็นตั้งแต่ผู้แล้วนางสุชาดาผู้แล้วนางหลดเกิดมาแล้วหลดเกียงขาวคอนลอนนางเป็นลูกสาวของนายกุมภกันลูกสาวสร้างหมออยู่พูนคันพระองค์อยากรู้จักก็ไปเอาไปโลดเอาไปให้โลดคันบ่ให้พวกผู้ข้านั่นน่ะ
โอ้สำหรับพวกโตนี่เนาะแต่ตัวศีลพวกหมู่เจ้าก็บ่ฮู้ไหนสิรักษาศีลเป็นเฮาบ่มาแนะนำศีลแต่เฮามาหาหญิงที่รักษาศีลมั่นคันแม่นเจ้าอยากฮู้ไปหาสงฆ์ผู้ทรงเพศพุ่นเด้อศีลเพิ่นเทศอยู่ซุมื้อพระคุณเจ้าเพิ่นสิเตียนดอกจากนั้นพระอินทาธิราชผู้แปลงเพศเป็นมานพก็นำฝักทองไปสู่บ้านของลูกสาวของนายช่างหม้อแนะนำให้เธอรู้จักความเป็นจริงแล้วก็มีนากาละครั้งนั้น
บัดนี้ เออผลศีลคือผลเยี่ยมบ่มีแมงบ่มีดาวบ่มีเหี่ยวบ่มีเฉาเป็นผลศีลละเลิศฟ้าเทวาไทยละยอกยอ เปรียบคือน้อดินแก้วมณีโจรลำคาบรรดากลิ่นสุคนเธอที่ว่าหอมเลิศล้นก็ยังแพ้ดอกกลิ่นศีล หากลูกทั้งสิ้นคนเฮาขาศีลธรรมแต่ผู้นำเจ้าเมืองตลอดพ้นดอกแห่งลาน บ่มีศีลท่านสร้างต้องอับปรางโดยเงบานมีคือนะมีแปรก็เพราะพวกไฟบ้านพากันสร้างว่าต่อธรรม บัดนี้จะก้าวกำไม่นางนาตุชาดาตายจากเป็นนอกกะยังยุบฟังน้องคลองน้ำเดียวนี้ชมงามลาเป็นธิดานายสังหมอ หรือลูกสาวนายสังหมออยู่เมืองบ้าน ดอกพันไกล เมื่อได้พบเทแท้พินเข้าดอกเก้าผัวพี่มาบอกหน่อยนะไทยกว่าเมียถูกดอกอับจน ได้น้ำผลฟ้าร้องนั่นตอนค่ำดอกมาให้ แสนดีใจสุดซึ้ง นึกถึงเขา ดีกว่าเก่าโอ้ยสิให้ผลจังพี่เบามีเศร้าแต่ละยาม น้ำตาไหลอาบหน้านั้นซึมซาบนั้นปีตี ยามได้ดีน้ำตาโน โอ้ยน่าซึมน้ำเค็มนะ แถมยินดีกับคำก่อนนะนักหลายปอนเอ้ยที่อ้าย ยืนโอ้ยพวกคนอื่นมาทราบหูพนังดอกผู้เดียว นี่ละน้อยยมหัวเพิ่นว่าเกี่ยวกันแน่นแสนสิบังก็ยังเที่ยงจารีตเมืองเพิ่นเก่าไว้บ่ผิดเพี้ยนดอกนอกเทิง ข้าสิได้ขี่ช้างมันสร้างกระแลนดอกมาเกยทำแม่เอ้ยทำดียอมได้ดีทวีเพิ่ม เริ่มแต่นางเป็นสาวโจยลอยมนทินบ่เคยผ่านนะรักษาศีลกินทาน บ่ดันลักล้วนใครอาศัยตั้งนกแต่ศีล จุดหมายมีข้างหน้าคือปราสาทเทียนมณีหวังเป็นเอกมเหสีพระอินทาธิราชไทยอยู่ทั้งฟ้าทาสวรรค์ ผู้มีศีลยึดบันเทพิทักษ์รักษาดูมูมิจามิตรว่าทำไรใด ให้นานาบ่มาต้องนอนหลับดีสดชื่นหลับหรือตื่นบ่สะดุ้งไก่เว้นดอกโทษทัน นะโยติกาภาคต้นพระอินทร์ซอยสุชาดาเทศนาคำสอนขันแบ่งตอนโยมรู้ พวกเฮาฟังแล้วให้จำเอาแบบอย่างนิทานเรื่องนกกระยางยังบ่จบเรียบร้อยเวลาน้อยบาดฟอย จานท้องเพชรแก้งขอหน่อยผู้เอื้อนอ้อยประพันธ์ก่อน เพราะกวีน้ำประกาผู้แต่งก่อนดอกเอาไว้ ใครอยากไปเมืองป่าอย่าลืมศีลข้อห้ามสิงามโกบ่สัวซ้ำ เพิ่นบอกว่าคนงามใจใจใบหน้าสวยจันยาจึงถือแง คนสิแก่จะต้องแก่เพราะรู้รวยลำก็เพราะศีล สีเลนะสุขติยันติคนสิขึ้นสู่ฟ้าได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภกสัมปทาน คนสิรวยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพุติยันติกิเลสน้ำเสียหายเสียงเมืองสวรรค์เป็นที่อยู่ ก็เพราะศีลนำสู่ เป็นบันไดไต่เต่าให้พาเข้าสู่นิพพาน จำไว้เถิดพวกท่านจงยันย้อนนั้นกลัวกรรมอำนาจธรรมศาสนาจงรักษาดอกฟังเรื่องจบสำเนียงคติขอขอโยนานอบัน บอน ยืนเดินนั่งหรือนอนปราศจากความน่าเดือดร้อน โอ้ย มันดานแล้ว ให้อยู่ดีนั่นนั่นละนะ สาลาทานโอ
บัดนี้ อ้าวเทศนาวาสันเสียงเผยสำเนียงแก่งกระจ่างนิทานนกกระยางข่าวจบลงเพียงย่อๆว่าน้อยตื้มคมเหลือใหญ่เด้อ เอาเทศนาวันนี้มุ่งอบรมประชาเชื่ออย่าคุ้มเครือสังเกียจให้สำเนียกนวลนิสันเสียงจานท้องเพชรแต่งก่อนยังง่ายๆว่าลายน้อยลื่นประมาณละ พวกเขาไพบ้านคงทราบเรื่องนี้พ่อขอให้จำหมดก่อนอย่าล่วงเลยเกินล่วง บ่ล้มคู่ตัดไว้ไผอยากเป็นพระอินทร์จงทำไว้ยึดเหนี่ยวรักษาศีลอย่างเดียวเป็นพระอินทร์บ่ได้จงทำสร้างว่าแต่งทาน นะอย่าลืมเด้อพวกพี่น้องอย่าลืมลายสุนทรพจน์วัตวนเจ็ดประการจงรักษาให้เพียงพอ ข้อหนึ่งนั้นขอให้เพียรถนอมเลี้ยงสองเสือตาพ่อและแม่ใหญ่บกขาดพองสนองโตต่อพระคุณ ข้อสองนั้นในอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลข้อที่สามว่าใจไพเราะอย่าพูดเข่งแรงกา ว่าจีนั้นของมารดาอย่าเกินล่วงข้อที่สี่ความเสียทั้งปวงอย่าได้เอาออกใจชาวบ้านออกเพิ่นเห็น ข้อห้านั้นจงละเว้นจากตะนี้กันแพงเหนียวข้อที่หกว่าจาสัตว์ในซื่อตรงอย่าลวงลอม ข้อเจ็ดนั่นขอให้เจ้าหลีกเลี่ยงจากความโกรธโกรธทวีจนตลอดชีพเมียนจงสมด้วยปรารถนา เอาเพิ่นบอกว่าพระอินทร์อยู่ชั้นฟ้ามีจิตเสื่อมกันผู้ประพันธ์เขียนมาซื้อพระอินทร์อยู่ถึงฟ้า ชื่อที่หนึ่งของพระอินทร์นั้นมีนามว่ามาควันชาติก้อนจีเป็นมานพสือมาคาชื่อที่สองปุรินโตหรือปุรินทาเรขอท่านเอาไว้ ทานก่อนไผทั้งสิ้นในดินแดนเทวโลกว่าแม่นอุปโลกว่าบู ผู้อยู่ดอกวาดฟ้า ชื่อที่สามของพระอินทร์นั้นมีนามว่าสังโฆเพิ่นนี่ท่านเข้าลบปว่าไปทั้งสิ้นนะชื่อที่สี่ของพระอินทร์นั้นมีนามว่าวาสอนเพราะว่าให้ที่พักแก่ผู้มาใส่สน ชื่อที่ห้าของพระอินทร์นั้นเป็นผู้เลือดก็คนทั้งกายสามารถจิตอันใดได้เพียงคู่เดียวตั้งพันอย่างจึงได้นำว่าท้าวสหัสขะหรือสหัสเนตรเนื้อตาเจงตลอด คือที่หัวของเพนนั้นมีน้ำว่าสหัสบดีเป็นสามี สุชาดามิงกันระยะน้อย สื่อที่จิตเป็นผู้คอยและจองปกของเด่นเทวโลกจึงได้นำว่าเท้าเทวะมุนินทุเป็นผู้ปกของเทพป่ามากวางได้แพ้ภาย ข้ามเทรนขึ้นใหญ่มีสร้างใหญ่เอราวัณมีตัวเดียวสิบเสียนเทพราแปลงให้อยู่ในดาวดึงฟ้ามันเห็นเต็นแตงไปอยากเฮียงสู่ฟ้าอย่าลืมสร้างแต่งบุญ ตายแล้วไปเกิดพุ่นเมืองมิ่งว่าดึงสาหมดเวลาดีโอกาสมีเข้านา หลานสิมาเติมให้นิทานทำมีจบเรื่องพ่อกวีมีชื่อเสียงเขียนไว้เพียงสำนีเวลาสวยได้ไว้มา เรื่องต่อไปข้างหน้ามนเป็นวายมฟังยังมาจมคำก่อนเรื่องเล่ามาทันก่อนทางบทก่อนกำลังมวนแต่ว่าจนนี่สมควรโยติกาพักไว้ ในเรื่องดอกแก่การ ขอขอบคุณเจ้าภาพท่านผู้สั่งก่อกองพลาขอให้สมเจตนาที่ประสงค์จำนงไว้ขอขอบใจทุกท่านตุลาการเจ้าทุกที่ขอให้สมเจตัง น้อยปรารถนา จังว่าด้วยเดชะกาคุณแห่งพระไตรรักให้กระจันพ้อยไพ่ขันหางไล่ตัวเจ้า เว้นภัยหายอันตรายเว้นห่างสุขสำราญตลอดมือ เจริญมัน ลาง ผู้ทุกคนนั่นละนาละน้องโยงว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 ง
บัดนี้ อาวสานสุดสิ้นโยติกาไว้นี่ก่อนน้อยโยมหนอหมดขบวนเทศแล้วเราจบทวนทุกประการ โยมเอ้ยโยมฟังกันแล้วจนขี้ข้านดอกหูหอมดอกเบานักบันใดใดก็ฟังคักขันสัวนี่โยมคงรู้ อีแม่เอ้ยขันสีเทศหมดคู่หมดแล้วฟังไปหลายโยมเจ้ากันสีนาย ขันสีเทศไปหลายยานเครือกเวียกพวกเจ้าดอกยิดลาแม่นบ่โยมเอ้นะเออบ่แม่นฉันดอกแกงเว้าบนเต้าดอกลากับมันสมควรพอดีระวางงานดอกของเจ้า เจ้าเศร้าจะเป็นอย่างไรหือเจ้านั้นคุณโยมกะบ่มีนั่นไปว่าดอกโยมเอ้ย มีแต่มันขึ้นหน้าพ่อปันข่อยเมื่อยบ่เป็นกะโยมเอ้ยโอ้ย นอนนอน เออจังมาในข้าวนี้ฉันคอยพรในนั้นใช่โยสินตีโจกความน้อยนั้นส่งให้ดอกพรนาดอกที่สามสาธุเด้อโยมเด้ออายุนั้นคอยยืนยาวมันขนำกันอย่าได้ขาดอุบัติทั้งพยาไทยนี่เว้นดอกข้างเคียง นะ วันนั้นคอยโยมมีผิวพรรณงามกันดังสาวสวรรค์ฟ้า สุขานั้นคอยโยมมีสุขล้นดอกเกินคนในโลกความมียกจอกหายดอกนี้เป็นดอกข้างกาย พลังนั้นคอยโยมมีกำลังล้นดอกคือดังดอกไผ่สารคือสีคันธนานกันลูกไผ่ดอกสารสร้าง คอยยืนยาวสร้างมาพรใจนั้นทั้งสิวดีตดีพร้อมถนอมคุณทำได้ง่ายง่าย สันทโยมฝูงหมูยาดอกพี่น้องเจริญเขื่อน แม่นกว่าหลังแล้วล่ะนะคุณโอ้ โอ้ โอ้ยนอนนอน เออจังว่าในข้าวนี้สิพรทรงลองลองฟังอิทธิตังปฏิตังสิไว้เอ่ยดอกพรไทย โยมผู้บาริจากถ้าเริ่มแต่ฟุ้งคนเฒ่าถึงคนสาวดอกคนบ่าว อิงลงป่าเอาปู่ย่าตาดอกเลตัวนดอกคุณห้องมาเล่นลาน ตลอดทั้งป่าลูทุกทุกท่านเสมอกันในโยมเด้อทั้งกำนันและตานอดผู้นำอยู่ทางบ้าน ราชการทรงความรู้นั้นคุณครูและตำรวจทั้งนักบวชนักร้องนั้นคุณน้องหมู่นักเรียนนะโยมผู้เมาดอกบ่เย็นน้ำมะลิดนั่นจ้องใจคอยมีความสุขกันทุกคนเสมอเพียงอ่ะอย่าได้เครื่องขมอนอย่านั่งหรือนอนสนุกล้นนั่นกว่าเพิ่นละอย่ามีแนวดอกขาดเขินในมาดอกดังน้ำทะเลกว้างดอกเอาหลวง เออจนกระทั่งมารู้ลวงดอกเข้าสู่เมืองนิพพานอย่ามีมารมีภัยขันสิ่งใดอย่ามาตองอาตาบยงยังขัดข้องอยู่โลกาดอกปากการขอคุณโยมทุกทุกท่านจงเจริญสีแก้วดอกพรคำดอกคาเมืองอาอำนาจฟังเทศเรื่องหรือแหลงแข้งเจ้าหัวลาน ขอกุศลจงนำนุนอย่าทุกข์จนดอกคนใน ปัญญาใส่คือแก้วปฏิภาณในใส่เย้วคอยเนื้อแล้วกันหมดทวนคู่สู่คน พวกพ่อตาและแม่ต้นคอยนุ่มนั้นขึ้นหลังเด้อแม่เด้อทั้งปวดหลังและปวดเอวตลอดขาดอกแขนคอม คอยหายเก็บไข่ไผนาหน้าวินวางปาทนายได้ลดหรือได้ช่างให้โยมใดนั้นชี้สูง อีวังปงสำนีพนำพดกำหนดหมายคือจังว่านั้นแล้วท่านคุณโยมทั้งหลายบันสีบามนะเจ้าหัวหลานทั้งสามองค์นี้นั้นเนาอยู่ห้องงนเนียงทั้งใดละพัดสีวาละโนโยม นะอาตมาเนาอยู่พุ่นละทั้งกำวัดเลียปานคำเจนคู่ในจำเอาเด้อแม่ใหญ่ขึ้นตำบลมองหวานอำเภอน้ำพองกะจังหวัดขอนแก่นแม่ใหญ่เด้อล่ะคำเจนคุณบ้านข่อยบ่าอึดพาเราอึนเอ็นเป็นพ่อสมพันธ์วัดเพิ่นจริงการหลายด้าน อยู่นานนานบ่สึกง่ายแสนสบายจางกะแจนดอกโยมเอ้ยกลายเป็นคำดอกแจนคู่นั้นคุณหญิงดอกทั้งพอง อาตมาดอกพามหาดอกสังทองดอกแจนคุณดอกเป็น บ้าน เอาละนะสำนีสมควรที่แล้วลานว่าอีวังลงเบิ่งก่อนนาภวันคอย สิไว้ก่อนแล้วล่ะนะ สัทธา โยม โอ้ โอ้ยนอนนอน
อืม